เจ๊ดำมีผิวขาวใสดังไข่มุก และยังเป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ขยัน อดทน สู้แดด แม้แดดจะร้อนขนาดไหนก็ยังสู้ แต่แล้ว
ใครที่ไม่อยากหน้าคล้ำดำหมอง ต้องมีตัวช่วยแล้วไหมคะ เราไม่ได้มาขายของนะคะ แต่เราอยากมาขอบคุณลูกค้ามหานครโลหะทุกท่าน ใครที่รู้ตัวว่ามาขายของกับทางมหานครโลหะบ่อยๆ เตรียมรับนี่ร่มเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณจากมหานครโลหะได้เลยค่ะ มีแบบสองสีนะคะ คือสีเข้มและก็สีอ่อน นี่ค่ะ
ว้าว ถ้าอยากขาวเหมือนหนู อย่าโดนแดดนะคะ ร่มมหานครโลหะช่วยคุณได้ อย่าลืมมาขายของกันเยอะๆนะคะ
ร่มสวยๆแบบนี้ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ แต่ร่มมีจำนวนจำกัดนะคะ